ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mu Origin กันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา พูดคุยเรื่อง แพทใหม่นะครับผมตอนนี้ทางเกม Mu Origin ได้อัพแพทใหม่เข้ามาแล้วครับเป็นแพท1.6 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอธิบายแล้วก็ พูดคุยกันเรื่องเนื้อหาแพทใหม่กันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือเพิ่มฟังก์ชันหนังสือมอรินนะครับผม หนังสือเมอรินกันนะครับผม โอเคไปดูกันเลยครับหนังสือเมอริน หนังสือเมอรินเมื่อถึงเวลที่กำหนดเนี่ยฟังก์ชันหนังสือเมอรินเนี่ยก็จะเปิด เล่นให้อัพคุณสมบัติกันนะครับผมให้ตัวละครผู้เล่นเนี่ยเก่งกล้ามากขึ้นนะครับผมตอนนี้ผมอ่านอยู่เว็บบอร์ดอยู่นะครับผม การอัพหนังสือเมอรินเนี่ยผู้เล่นสามารถหาไอเทมตา EXP เนี่ยตัวนี้นะครับ ตา EXP นะครับผม ตำรา EXP และผลึกเวท และเวทผลึกนะครับได้จากกิจกรรมบันไดสวรรค์นะครับผม บันไดสวรรค์ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นฟังก์ชันเข้ามาใหม่ครับบันไดสวรรค์กิจกรรม ข้ามเซิร์ฟนะครับผม เราก็สามารถเนี่ย นำแต้มที่ลงกิจกรรมเนี่ยมาแลก พวก ตา EXP แล้วก็ เวทผลึกพวกนี้นะครับผม ก็จะเป็นการอัพคล้ายๆการอัพปีกนะครับผม ก็คือ เมื่อเราอัพตำราถึง10ดาวเนี่ยมันก็จะเต็มไปขั้นต่อไปก็จะเป็นการอัพเวทผลึกต่อไปนะครับคล้ายๆการอัพปีกนะครับผม เราก็ ลงกิจกรรมแล้วก็มาแลกแล้วก็มาอัพกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป เซิร์ฟในกิจกรรมดูก่อน มันเป็นยังไง อันนี้จริงผมลงไปแล้วแหละครั้งหนึ่ง นับเวลาถอยหลัง60วินาทีระบบ พบคู่ต่อสู้แล้วกำลังเข้า โอเคเราไปตะลุยกันเลยครับ <coughs> โอ้ เอาจะรอดไหมเนี่ย เอาคลาสสี่เองเหรอ โอ้โห ใสๆเลยครับแบบใสๆเลยแล้วก็จะได้แต้มนะครับ100แต้มนะครับ ในการชนะแต่ละครั้งนะครับผม ใสๆเลย เราก็จะได้แต้ม100แต้มนะครับ เนี่ยเข้าไปดูกันหน่อย เราก็จะได้แต้ม100แต้มนะครับ ตรงนี้ครับ จำนวนแต้มเกียรติยศ100นะครับได้รับคะแนนตำแหน่ง90ขั้น90อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นอันดับนะครับ อันดับ อันนี้เป็นรางวัลนะครับ เป็นรางวัลเหรียญเกียรติยศนะครับ30อันดับ1 30ก็จะเป็นกองละ100หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่หลังจากใช้งานแล้วจะได้รับแต้มเกียรติยศ200แต้ม30เลยเหรอ โอ้เยอะนะเนี่ยอันดับ1นะ เราอย่าไปหวังเลยอันดับ1 <laughs> อ๋อไดมอนด์ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นอันดับนะครับผมให้เรา ชิงอันดับกันนะครับผม
ขั้นที่2เมื่อดาวเต็มแล้วผู้เล่นจะเป็นต้องใช้เวทผลึกในการอัพขั้นต่อไปนะครับผมหนังสือเมอรินจะเปลี่ยนรูปร่างนี่งดงามครับเมื่อถึงขั้นต่อไปนะครับ
อัพแบบอัตโนมัติเลย โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเราลงบันไดสวรรค์อีกรอบหนึ่งครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมจะ พูด เกี่ยวกับรายละเอียดเนื้อหาแพทใหม่ทั้งหมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง คลาส7ผมไม่ได้บัฟนะผมไม่ได้บัฟนะ ใสๆครับใสๆรอบนี้ใสๆเลย อัพนะครับป้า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 โอเค เป็นขั้นต่อไปหรือเปล่าเฮ้ย ใช้เยอะเหรอแลกยาวๆเลยจังหวะนี้ แลกต่อ
ต่อไปคือการทำความสะอาดหนังสือนะครับคือในการทำความสะอาดจำเป็นต้องใช้ ไอเทมไม้กวาดเวทนะครับไอเทมไม้กวาดเวทมนต์ซึ่งสามารถได้รับจากกิจกรรมต่างๆทางเกมจัดขึ้นแล้วก็ได้รับ จากการนำแต้มในกิจกรรมเนี่ยบันไดสวรรค์ไปแลกนะครับคือตัวนี้นะครับ
คือไม้กวาดตัวนี้นะครับ เราก็สามารถนำแต้มเกียรติยศเนี่ยไปแลกในกิจกรรมบันไดสวรรค์นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะคือมันทำความสะอาดยังไงเนี่ยผมก็จะมา ทำกันเลยครับมันยังไง
ปั๊บอ๋อเราก็จะได้คุณสมบัติลึกลับนะครับผมเป็น อัตราแช่แข็งนะครับผมเป็นอัตราแช่แข็งอัตรา อัมพาตนะครับผมอัตราลดความเร็วนะครับอัตราโจมตีรุนแรงนะครับ อ๋อ โอเคเมื่อผู้เล่นเนี่ยกดลบตามฟังก์ชันเนี่ยใช้ไม้กวาดเนี่ยก็จะมีการทำความสะอาดเมื่อทำความสะอาดเสร็จสิ้นก็ได้รับคุณสมบัติแบบสุ่มนะครับหลังจากได้ค่าที่ต้องการผู้เล่นจะเป็นต้องการกดผู้เล่นจำเป็นต้องการ กดบันทึกนะครับเพื่อรับค่าคุณสมบัติ แล้วก็ค่าคุณสมบัติจะคงอยู่69ชั่วโมงหรือ70ชั่วโมงนะครับเรากดบันทึกไป ครับ อ๋อ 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 อ๋ออย่างนี้นี่เอง คุณสมบัติลึกลับ อัตราแช่แข็งมันยังไงอัตราแช่แข็งลดความเร็วแล้วก็โจมตีรุนแรงบวก1ครับ โอ้อย่างนี้ก็60ชั่วโมง กี่วันวะประมาณ2วัน ได้อยู่2วัน กว่า วันหนึ่ง24ชั่วโมงได้อยู่ เราก็จะได้คุณสมบัติเพิ่มนะครับข้างต้นที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะฮะ ในการใช้ฟังก์ชันไม้กวาดกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณสมบัติพื้นฐานตรงนี้มันลดด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวผมย้อนคลิปดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะ แก้ไขคลิปกันทีหลังนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับในฟังก์ชันเข้ามาใหม่คือฟังก์ชันหนังสือเมอรินกันนะครับ หนังสือเมอริน เมอรินนะครับ ก็ต่อไปคือ ฟังก์ชันที่2นะครับผมคือฟังก์ชัน ความสามารถนะครับผมฟังก์ชันความสามารถเป็นฟังก์ชัน ผู้เล่นสามารถนำแต้ม EXP เนี่ยแต้ม EXP จากการอัพเลเวลนะมาแลกแต้มความสามารถครับโดยความสามารถจะแบ่งเป็น3ประเภทนะครับ แบ่งออกเป็นโหดร้ายเลือดเย็นแล้วก็ไร้ปราณีกันเลยทีเดียวนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเมื่อ ต้องถึงคลาส10ก่อนนะครับถึงจะเปิดใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับผมต้องถึงคลาส10ก่อนเรา ก็บลาครับ <laughs> เวลกันยาวๆนะครับเรายังใช้ไม่ได้ครับในคลาส8ถ้าถึงขั้น10เนี่ยจะเปิดใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับคือฟังก์ชันความสามารถนะครับคือเดี๋ยวผมจะ ฟังก์ชันความสามารถนั่นแหละครับ อ๋อเมื่อถึงคลาส10นะครับผมนี้เราก็จะข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่คลาส8อยู่ อ๋อก็จะมีคร่าวๆนะครับในฟังก์ชันความสามารถก็ จะมีการนำ EXP เนี่ย มาแลกนะครับผม มาแลกคุณสมบัตินะฮะ อ๋อ เมื่อนำไปอัพความสามารถแล้วเนี่ยจะได้คุณสมบัติตามที่อัพแล้ว ทั้งรับคุณสมบัติพิเศษอีกด้วยโอ้มันจะมีคุณสมบัติพิเศษโจมตีป่าเถื่อนโจมตีเลือดเย็นนี่ผมอ่านในเว็บบอร์ดนะครับ โจมตี ไร้หัวใจ แต่ละคำลดโหดร้าย เลือดเย็น ลดเลือดเย็น ลดไร้ปราณีอ๋อ มากมายเลยทีเดียวนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีการล้างแต้มด้วยนะการล้างแต้มผู้เล่นสามารถใช้เทมเพชรในการล้างแต้มความสามารถเพื่ออัพความสามารถใหม่ได้เสมอตามที่ต้องการนะครับ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะ โอเคเรามาฟังก์ชันที่3กันเลยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ถึงคลาสสิกนะ เราก็มาฟังฟังก์ชันที่3กันเลยคือฟังก์ชันเทพปกป้องนะครับ จะอยู่ตรงนี้อัลบั้มรูปนะครับฟังก์ชันเทพปกป้อง ฟังก์ชันส่วนขยายของอัลบั้มรูปนะครับเมื่อผู้เล่นถึงเลเวลที่กำหนดเนี่ยฟังก์ชันเทพปกป้องจะเปิดนะครับให้ใช้ฟังก์ชันผู้เล่นจำเป็นต้องสะสมอัลบั้มรูปให้ครบในแต่ละแผนที่ก่อนที่จะอัพเทพปกป้องได้คือ เราต้องเปิดใช้งานทั้งหมด แล้วนี่คือเปิดใช้งานทั้งหมดเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับถึงจะอัพได้นะครับ อาทิเช่น นี่ เป็นการ์ดธรรมดาก็อัพได้นะครับเป็นการ์ดธรรมดาก็อัพได้นะ เป็นการ์ดบอสก็อัพได้นะครับในแผนที่ที่เราเปิดใช้งานแล้วเท่านั้นนะครับ สำหรับแผนที่ที่เรายังไม่ได้เปิดใช้งานเราจะเก็บคืนไม่ได้นะครับ เราก็เก็บคืนไป เราก็จะได้ เมื่อเราเก็บคืนไปเราก็จะได้นี่มา เราได้แต้มปกป้องมานะครับ ยังไม่ถึง160เลยทำไงดี เราอัพยังไม่ได้เลยครับก็เมื่อถึง160แต้มเนี่ยเราก็จะได้มาอัพ เจ้าตัวเทพปกป้องของเราครับส่วนตัวนี้ครับดวงจิตผู้พิทักษ์นะครับเราสามารถเพิ่มได้นะครับผม อันนี้เขาเปิดมาให้เรา1ช่องนะครับให้เราสามารถเพิ่มความสามารถได้2อย่างนะครับ คือถ้าเราเปิดอีกช่องเนี่ยเราก็เพิ่มไป2อย่างเลยคือตอนนี้เรามีแค่ช่องเดียวเราก็เลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้ คุณสมบัติเป็นวิญญาณผู้กล้านะครับอันนี้จะเป็นวิญญาณโกหรือเปล่าโกดหรือเปล่า จะเป็น2คนนี้ จะเป็น2อย่างนี่ก็จะเป็น คุณสมบัติแตกต่างกันนะครับเป็นอันนี้จะเป็นป้องกันกายภาพโจมตีกายภาพโจมตีเวทมนต์ HP สูงสุด ส่วนนี้ก็จะเป็นป้องกันเวทมนต์อ๋อจะเป็นค่าหลบหลีก HP สูงสุดก็มีเหมือนกัน จะมีความเสียหายเพิ่มเติมก็จะมีเหมือนกันนะครับ ผมขอเลือกอันนี้แล้วกัน พลังรบของเราจะเพิ่มขึ้น 1,400 นะครับ ประมาณนี้นะครับในฟังก์ชันเทพปกป้องนะครับ ก็สามารถนำการ์ดมาเก็บคืนกันเพื่อนำแต้มมาอัพตัวเทพปกป้องของเรานะครับ ก็บาบานะครับ <laughs> ก็หาการ์ดกัน ยาวๆเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็จะ ในตัวที่4เนี่ยในเว็บบอร์ดเนี่ยมันก็จะเป็นอันนี้บันไดสวรรค์นะครับบันไดสวรรค์ก็ผมได้พูดไปแล้วเนาะ ว่า มันมีอะไรบ้างบันไดสวรรค์ ตรงนี้ครับกิจกรรมข้ามเซิร์ฟนะครับเป็น ตรงนี้ครับบันไดสวรรค์นะครับเราในวันหนึ่งเรากำหนดลงได้แค่5ครั้งนะครับผม ในการลง ฟาดฟันศัตรูนะครับลงได้แค่5ครั้งนะครับ แล้วก็ลงแต่ละครั้งเมื่อเราชนะเราจะได้แต้ม เกียรติยศมา100แต้มเราก็สามารถเนี่ยนำแต้มเกียรติยศเนี่ยมาแลก สิ่งของต่างๆได้นะครับผม เป็นตา XP ตาผลึกเวทอะไรต่างๆ ไม้กวาดก็นำมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะมาฟังก์ชันต่อไปกันเลยครับ เขาจะเพิ่ม dungeon เข้ามานะครับในแพท1.6 dungeon ใหม่นะฮะ dungeon ใหม่ dungeon ใหม่เป็น dungeon คลาส10หรือเปล่านะ ตรงนี้ครับ เป็นโอกาสเป็น dungeon เข้ามาใหม่นะครับ นี่เลย ฟังก์ชันที่6เขาจะเพิ่มคลาส10เลเวล100เข้ามานะครับ ใน ฟังก์ชันที่7คือเขาจะเพิ่ม dungeon หอคอยเข้ามาเป็น ชั้น110นะครับ ตรงนี้เลยครับ ฟังก์ชันที่8นะครับคือ ปรับค่าพื้นฐานและ skill ของอาชีพนักฆ่านะครับผมให้เท่าเทียมกับอาชีพอื่นๆนะครับผม ปรับพื้นฐานของตัวละครให้เท่าเทียมกับอาชีพอื่นๆครับ และปรับ skill ให้มีความเท่าเทียมกับอาชีพอื่นๆ ก็โอเคเลยเพราะว่าสายนักฆ่าเขา skill แรงมากนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ไม่เล่นสายนักฆ่านะครับผมก็เป็นเรื่องที่แย่สำหรับคนที่กำลังปั้นตัวละครสายนักฆ่าอยู่ครับก็ <laughs> โอเคก็จะมีความเท่าเทียมกันนะครับ ฟังก์ชันที่9เพิ่มชาร์ตอันดับของ ที่ระลึกของตำราเมอร์ลินนะครับคือเพิ่มอันดับ เพิ่มชาร์ตอันดับนั่นแหละครับนี่ครับ ผมอันดับที่6เลยเหรอ เลย <laughs> ฟังก์ชันที่10คือเพิ่มระบบฉายานะครับสิ่งที่แสดงคือ สามารถ ของเหล่านักรบเนี่ยณแพทนี้จะมีระบบฉายาเพิ่มเข้ามาผู้เล่นได้ไขว่คว้ากันนะครับคือฉายา ไม่ได้มีแค่เสน่หาเท่านั้นยังเพิ่มคุณสมบัติต่างๆอีกมากมายนะครับคือ ฉายาเนี่ยผมได้เข้ามาดูแล้วแหละของเรามันไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ สงสัย จะเป็น สำหรับท่านที่ได้รับ ฉายาสูงสุดแล้วจะสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับคือ ฉายาสูงสุดคืออะไรอ่ะ ก็นี่ครับ ตัวนี้ครับ ผู้ช่วยชีวิตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถึงจะได้เปิดใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ฉายาแล้วก็ความสำเร็จ โอเค น่าจะประมาณนั้นนะครับ หรือผมเข้าใจผิดยังไงก็ รบกวนเม้น แนะนำกันด้วยนะครับ ต่อไปคือฟังก์ชันที่ 11 นะครับผมไอเทม มอลวางจำหน่ายกล่องผงธาตุแล้วก็ตัวอธิษฐานนะครับ ตัวนี้เลยครับ ก็จะมีกล่องผงธาตุเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ตัวอธิษฐานนะครับ ตัวอธิษฐาน เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ต่อไปคือระบบเปลี่ยนชื่อนะครับในฟังก์ชันที่ 12 นะ ระบบเปลี่ยนชื่อก็จะมีให้เรากดอยู่ข้างล่างมุมขวานะครับ เปลี่ยน มันก็จะมีให้เรากดอยู่นะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อก็เสีย diamond 300 diamond นะครับ ในการเปลี่ยนชื่อในแต่ละครั้งนะฮะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ เราก็สามารถไปเปลี่ยนชื่อกันได้นะครับ จะเป็นชื่ออะไรก็ หรือชื่อเดิมไม่ถูกใจก็สามารถไปเปลี่ยนชื่อใหม่แบบเฟี้ยวๆก็เดิมก็ได้นะฮะ ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เพิ่มเติมได้นะครับข้างล่างคลิปเลยนะครับ ในแพท1.6 นะครับ ผมก็ มี ฟังก์ชันเข้ามาต่างๆ มากมายนะครับ ผมให้เรา ทำกันแบบมือหยิกเลยนะครับ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเพิ่มเติมได้ข้างล่างคลิปเลยนะครับ โอเค See you again next time.